วันนี้นะเราก็จะออกไปข้างนอกหลังจากที่ไม่ได้ออกไปไหนไกลๆมาหลายวันมาก ช่วงนี้ โควิด สถานการณ์โควิดก็ดีขึ้นแล้ว แต่ว่ารัฐบาลก็ยังเตือนๆอยู่ว่าอย่าเพิ่งประมาทต้อง social distance กันต่อไป พูดไปเลย ช่วงนี้เราก็ยังเรียนออนไลน์กันอยู่ คือเรียนออนไลน์ทั้งเทอมและเทอมเนี่ย แต่ถ้าไม่ออกไปข้างนอกเลยก็จะเฉาได้
หอมกาแฟจังเลย
หอมจากร้านมัสตาร์ด ร้านกาแฟใกล้บ้านเนี่ย ที่ออกมาข้างนอกบ้านนี่ก็คือมาร้านเนี้ยแหละ
หรือว่ากินอาหารไทยนี่แหละ
วันนี้มีแดดด้วย กำลังรอข้ามถนนอยู่ อันนี้ก็เป็นป้ายรณรงค์ให้อยู่บ้าน นี่เป็นสวนที่เขาปรับปรุงใหม่ ตอนนั้นมาช่วงหิมะตกใช่ไหมเยอะๆ เมื่อคลิปที่แล้ว นี่ ตอนนี้ก็ เริ่มมีต้นไม้
อากาศดีเนาะ
คือสีของใบไม้เนี่ย คือในกล้องมันถ่ายได้ไม่ดี แต่ว่าสีของใบไม้ตอนนี้กำลังแบบเขียวแบบเขียววัยรุ่นมากๆ
เขียววัยรุ่น
ช่วงนี้นะ เรื่องที่เครียดๆอยู่อะ หลักๆเลยคือ 1 น้ำหนักขึ้น 2 ก็คือต้องทำ paper แล้วก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำหัวข้ออะไร คือคิดหัวข้ออะคิดออกนิดนึง แต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่ามันจะทำได้จริงๆหรือเปล่า
สามเครียดสถานการณ์ในบ้านเมือง
บ้านเมืองไหน
<laughs> ก็บ้านเมืองเรา
บ้านเมืองตัวเอง โอเค เดี๋ยวข้ามถนนก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
감사합니다. 수고하세요. 네.
จะมากินอาหารไทย
ขอถ่ายคลิปนะคะ
ร้านประจำค่ะ
메뉴를 선택해 주세요.
เมนูประจำก็คือส้มตำปลาร้า แล้วก็กะเพรา แต่ช่วงนี้กะเพราบ่อยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นผัดซีอิ๊วด้วย ซึ่งผัดซีอิ๊วอยู่ไหน
결 제하시 려는 현금 신용카드 중 결제 수단을 눌러 주세 요.
<laughs> อ้าวผัดซีอิ๊วหมด งั้นเป็นนี้นะ
อืม เสียดายผัดซีอิ๊วหมด
อันนี้ก็อร่อย
อ๋อ
신용카드를 넣은 후 결제가 완료될 때까지 기다려주시기 바랍니다. 발매가 시작되었습니다.
เราจำได้ด้วยอะ มาวันกากหมู คนนั่งตรงนี้น่ารัก
อืมจริงหรือเปล่า
ไม่บอกก็รู้
ดูสิ ที่นี่มีสิ่งนี้ด้วยนะ ถ้าวอนจริงๆก็กินได้ ก็ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแต่ว่าก็ดูอย่างนี้นะ นั่นคือหมู
กากหมูอร่อยมาก ขอบคุณค่ะ
ได้ข้าวเหนียวแถมมาด้วย
ข้างนอกนานมากจนไม่รู้กี่วันแล้วอ่ะ วันนี้ออกมากินอาหารไทยข้างนอกแล้วก็ จะแวะอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟแป๊บนึง
อืม อืม
พอได้ ปลดปล่อยนิดนึงแล้วก็เดินกลับบ้าน จริงๆก็เดินออกมาจากบ้านไม่ไกลค่ะ ประมาณ 5-7 นาทีได้
ก็คือร้านนี้ ร้านชื่อมุนซึ่งแปลว่า
ประตูหรือเปล่า
ประตูหรือพระจันทร์ไม่รู้
นั่นมัน
차가운 물 시럽 넣을까요, 말까요?
차가운 거
네네. 차가운 물 시럽을 넣어드릴까요?
อ๋อชิรับอ่ะอันนี้
넣지 말고 드릴까요?
ไม่เอาชิรับนะ จำเราได้อ่ะอันนี้ตกใจมาก
จำได้แล้วไงต่อ
เขาก็คือจริงๆเขาก็จะถามก่อนแหละว่าถ้าจำไม่ได้เขาก็จะถามว่ามีบัตรสมาชิกไหมอย่างเงี้ย ก็เคยสมัครสมาชิกไว้ก็ได้ลด 20%
그저께였나? 어제였나? 어젯밤이었나? 동생인가 어떤 조만간 안에서
주문이 어찌나 들어오는지 비 오니까.
아, 또 배달도 많이 들어왔을 거예요.
นี่ก็คือที่เราสั่งช็อกโกแลตวานิลา เอาละมืดแล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านกัน
จริงๆเราเดินกันไม่ไกลเลยอะประมาณ500 เมตร
สำหรับคลิปวันนี้ก็เท่านี้แหละ พาไปเที่ยวหลังจากที่ไม่ได้ออกไปไหนนานนะ บ๊ายบาย